สวัสดีครับ สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้มFootballLife ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลเปิดไมค์ยังเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน อ๋อเปิดแล้ว <laughs> ยังวะ <coughs> อ่ะมาพรีวิวเกมเอฟเอคัพคืนนี้มี1คู่นะครับแล้วก็เป็นบิ๊กแมตช์ด้วยนะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลนะครับตี 3ตามเวลาในประเทศไทยรักเรือชอบปืนก็รอลุ้นกันเอานะครับเดี๋ยวจะไปพูดถึงเกมคู่นี้คร่าวๆคร่าวๆแล้วก็ไปพูดถึงลิเวอร์พูลครับพรีวิวของหงแดงในเอฟเอคัพรอบ 4 เจอกับกำแพง โหดหรือเรียกว่าด่านโหด อีกครั้งหนึ่งนะครับแม้ว่าทีมนี้เอ่ยชื่อมามันอาจจะไม่ใช่ทีมยักษ์ใหญ่แต่ ในสถานการณ์ปัจจุบันต้องบอกว่าเจ้าบ้านไบรตัน ฟอร์มการเล่นคุณภาพเหนือกว่าลิเวอร์พูลนะครับโดยไม่ต้องไปดูเรื่องของนักเตะไม่ต้องไปดูค่าเหนื่อยไม่ต้องไปดูโค้ช ตารางคะแนนมันเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็ผลการแข่งขันที่เจอกันล่าสุดก็เป็นลิเวอร์พูลที่บุกไปแพ้ที่ The Amex Stadium 0-3 เรียกว่าสู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเพราะฉะนั้นคืนวันอาทิตย์ 2 ทุ่มครึ่งลิเวอร์พูลมีคิวบุกไปเยือนไบรตันก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าพรีวิวหรือว่าคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนเนี่ย ใครจะมีโอกาสได้ลงบ้างรวมถึงเจ้าหนูสเตฟานบาซิติชที่ฟอร์มกำลังดี <coughs> ต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลด้วยนะครับมีโอกาสที่จะได้ ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกเกมหนึ่งหรือไม่นะครับก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันเพราะว่า สุดสัปดาห์นี้เสร็จ ก็เดี๋ยว ก็จะเข้าสู่โหมดพรีเมียร์ลีกแล้วก็ไปดูข่าวของลิเวอร์พูลอื่นๆเรื่องของพวกตัวบาดเจ็บที่ดูแล้ว เฟอร์กิลฟานไดอาจจะ หายไม่ทันเกมเจอกับเรอัลมาดริด อันนี้คือสำคัญนะครับแล้วก็บทบาทของจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมของเราตอนนี้คือมีการคาดการณ์ว่าในฤดูกาลหน้า เขาอาจจะรับบทบาทคล้ายๆกับเจมส์มิลเนอร์ในฤดูกาลนี้คือลงเท่าที่จำเป็น นะครับก็คือเป็นพี่เลี้ยงคอยเป็น backup ซึ่งในแต่ละทีมถ้ามีนักเตะแบบนี้ได้ก็ดีนะครับก็อยู่ที่ว่าถ้ากัปตันเฮนโดเขารับ สภาพตัวเองได้ก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับอันดับแรกคือตัวนักเตะพร้อมที่จะทำหน้าที่ตรงนั้นเหมือนที่มิลเนอร์กำลังทำอยู่ถ้าเฮนโดทำได้น้องๆในทีมก็น่าจะได้ประโยชน์ลิเวอร์พูลก็น่าจะได้ประโยชน์เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับไปไล่เรียงกันทีละเรื่องอ่ะ ก่อนจะไปคุยถึงเรื่องของ Big Match FA Cup รอบ 4 ระหว่างแมนซิตี้กับอาร์เซนอลนะครับขออนุญาตพาทุกท่านไปดูโปรแกรม เอฟเอคัพรอบ 4 ในช่วงสุดสัปดาห์นี้เริ่มคืนนี้นะครับตี 3 แมนซิตี้เปิดเอติฮัดเจอกับอาร์เซนอลเป็นคู่แรกแล้วก็ตามด้วยพรุ่งนี้วันเสาร์ก็ไล่เรียงไปเลยนะครับทุ่มครึ่งวอลซอเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์นะครับแอคคาริงตันเปิดบ้านเจอกับลีดยูไนเต็ดนะครับอันนี้ทุ่มครึ่งนะ แล้วก็4ทุ่มวันเสาร์นะครับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เปิดบ้านเจอกับฟลีตวูด แบล็กเบิร์นโรเวอร์สเปิดบ้านพบกับเบอร์มิงแฮมนะครับเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเจอกับแบล็กพูลโอ้เซานี่สิงบอลถ้วยจริงๆนะครับแล้วก็อิปสวิชทาวน์เจอกับเบิร์นลี่นะครับบริสตอลซิตี้เปิดบ้านพบกับเวสต์บรอมวิชนะครับลูตันทาวน์เปิดบ้านพบกับกริมสบี้แล้วก็ฟูลแลมเจอกับซันเดอร์แลนด์นะครับนี่คือคู่ตอน4ทุ่มวันเสาร์ ไปที่ตี 1คืนวันเสาร์นะครับมีเปรสตันเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วก็ตี 3เป็นแมนยูเจอเรดดิ้งนะครับนี่คือเล่นกันคืนวันเสาร์ทั้งหมดเลยมีแมนซิตี้กับอาร์เซนอลที่เล่นคืนวันศุกร์คืนนี้นะครับ ต่อไปครับไปช่วงหัวค่ำวันเสาร์นะครับขออภัยช่วงหัวค่ำวันอาทิตย์ที่ 29 2ทุ่มครึ่งเป็นลิเวอร์พูลจะยกพลบุกไปเยือนไบรตันนะครับก็ต้องบอกว่า หงแดงจะบุกไปล้างตาได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปคุยกันต่อนะครับ คู่3ทุ่มวันอาทิตย์ก็มี1คู่นะครับสโต๊กซิตี้เจอกับสตีฟเนชนะครับแล้วก็5ทุ่มครึ่งเป็นเร็กซ์แฮมเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายเล่นคืน Monday Night คืนวันจันทร์ตี 2:45 เข้าเช้าวันอังคารนะครับเป็นดาร์บี้เคาน์ตี้พบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับนี่คือโปรแกรม FA ครับรอบ4นะครับ ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ แข่งกันแล้วเดี๋ยวโปรแกรม นัดต่อไปของลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมขออนุญาตดูนิดนึงนะหลังจากเจอไบรตันเสร็จเนี่ยมันจะไปเจอใครต่อในพรีเมียร์ลีกเพราะว่า มันก็น่าจะมีผลต่อการจัดตัวผู้เล่นเหมือนกันนะครับเพราะลิเวอร์พูลฟอร์มไม่ดีเลยนะครับ แพ้เบรนท์ฟอร์ดมาแพ้ไบรตันมาเสมอเชลซีก็ต้องบอกว่า3นัดหลังสุดได้แต้มเดียวนะครับสำหรับลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีก วันนั้นในเกมพรีเมียร์ลีกนัดต่อไป <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับทุกคน ผมเปิดหน้าต่างมันไว้แล้วแหละหน้าข่าวหน้าโปรแกรมเนี่ยแต่ว่ามันดันเลื่อนไป ก็ลิเวอร์พูลจะไปเยือนวูฟแฮมตันนะครับใน วันเสาร์ที่4กุมภาพันธ์นะครับ4ทุ่ม เพราะนั้นก็ออกไปเยือนทั้งคู่คืนวันอาทิตย์นี้ไปเยือนไบรตันก่อนแล้วก็ตามไปด้วย วันเสาร์จะไปเยือนวูฟแฮมตันนะครับ ทีนี้ไปคุยถึง เป๊ปกับอาร์เตต้าสักนิดหนึ่งสั้นๆก่อนที่ไปเรื่องของลิเวอร์พูลแบบยาวๆจนจบนะครับ แน่นอนหลายท่านก็รู้กันอยู่แล้วนะครับแฟนลูกหนังอาร์เตต้าเคยเป็นมือขวาของเป๊ปมาก่อนแล้วก็โยกมาเป็นนายใหญ่ที่ค่ายปืนโตแล้วก็พาอาร์เซนอลได้แชมป์เอฟเอคัพตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่มาคุมทีมแบบไม่เต็มตัวหลังจากนั้นก็อาจจะผลงานกระท่อนกระแท่นดีบ้างมีช่วงดีมีช่วงแย่แต่ก็ยังรักษาพื้นที่ยุโรปได้แม้ว่ามันจะยังไม่ดีพอที่จะไปแชมเปี้ยนส์ลีก แต่พอมาถึงฤดูกาลนี้เหมือนกับว่าทุกอย่างที่อาร์เตต้ากำลังทำมาตั้งแต่ต้นเนี่ยมันกำลังจะตกผลึกและส่งผลให้อาร์เซนอลได้ลุ้นแชมป์และบินสูงอยู่ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับนำหน้าแมนซิตี้5คะแนนแถมยังแข่งน้อยกว่า1นัดด้วย แล้วในพรีเมียร์ลีกเนี่ยกลุ่ม top six อาร์เซนอลเจอมาหมดแล้ว เจอกับแมนยู ก็แพ้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ก็กลับมาชนะได้ในเกมล่าสุดเจอกับลิเวอร์พูลก็ชนะ ก็เหลือกับ เจอสเปอร์ก็ชนะเจอกับเชลซีก็มีแต้มนะครับผมจำไม่ได้ว่าชนะหรือเสมอกับเชลซีเนี่ยน่าจะชนะไหม นะครับแต่ว่ากับ แมนซิตี้เนี่ยนะครับอาร์เซนอลยังไม่ได้เจอกันเลยในฤดูกาลนี้โปรแกรมมันถูกเลื่อนมาจากช่วงควีนอลิซาเบธที่2แห่งสหราชอาณาจักรสิ้นพระชนม์ไปก็ถูกเลื่อนมาก็เลยยังไม่ได้มีช่วงลงล็อกที่จะแข่งกันเพราะฉะนั้นเกมคืนนี้มันก็เลยเป็นการชิมลางระหว่างอาร์เตต้ากับ อดีต อาจารย์เก่าของเขาเป็นการวัดกันระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ว่าใครดีพอที่จะเข้ารอบ เอฟเอคัพและย้อนกลับไปในช่วงฤดูกาลแรกที่อาร์เตต้ามาคุมอาร์เซนอลผมก็จำได้ มันก็น่าจะใช่แหละผมไม่แน่ใจว่ารอบ8หรือรอบรอง นะครับรอบ8หรือรอบรองเนี่ยเหมือนอาร์เซนอลจะเอาชนะแมนซิตี้ได้1-0ก่อนที่จะสุดท้ายแล้วเข้าไปชิงแล้วได้แชมป์ นะครับถ้าจำผิดขออภัยแต่ก็น่าจะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันแม้ว่าในพรีเมียร์ลีกหลังจากที่อาร์เตต้าพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์เอฟเอคัพในปีนั้นได้หลังจากนั้นมาในพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลเจอกับ แมนซิตี้เนี่ยหรือแม้กระทั่งเจอทีมในกลุ่ม top six เนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าอาร์เซนอลเล่นได้ดีสู้ได้ดีในช่วงแรก แต่พอแลกไปแลกมาแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าโครงสร้างกลุ่มนักเตะยังแข็งแกร่งไม่พอทั้งเรื่องของสภาพจิตใจทีมเวิร์กแล้วก็การต่อสู้กับทีมที่เขี้ยวๆเนี่ยนะครับยังทำได้ไม่ดีพอสุดท้ายก็มักจะแพ้ไป แล้วก็มักจะเห็นแมนซิตี้กระทำชำเราอาร์เซนอลอยู่เรื่อยๆแต่ไม่ใช่ว่ามันเลวร้ายไปเสียทั้งหมดเพราะฉะนั้นคืนนี้เนี่ยใครยังไม่นอนก็รอติดตามรับชมแล้วกันนะครับส่วนผมนี่คงจะไม่ไหวแต่เดี๋ยวจะมาสรุปหลังเกมให้อีกทีหนึ่งนะครับเอาเป็นว่า ภาพรวมแต้มต่อ แมนซิตี้จัดเต็มแน่นอนครับเนื่องจาก1มันจะส่งผลและเป็นจิตวิทยา ในการไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งตอนนี้แมนซิตี้เป็นรองจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลอยู่ซึ่งถ้าแมนซิตี้สามารถเขี่ยอาร์เซนอลตกรอบได้ กำลังใจมันจะมา นะ <coughs> ครับและเป็นการส่งสัญญาณข่มขวัญปืนใหญ่ว่าเฮ้ย2นัดในพรีเมียร์ลีกที่เรายังไม่ได้เจอกันเนี่ยอย่าเพิ่งดีใจไปนะอะไรประมาณนั้นนะครับอะไรประมาณนั้นก็รอลุ้นกันแต่ใจผมคิดว่าแมนซิตี้มีภาษีที่ดีกว่าผมให้โอกาสที่แมนซิตี้จะเข้ารอบ 60-40 แล้วกัน นะครับให้ซิตี้ 60% ให้ปืนใหญ่ 40% ที่จะพลิกเข้ารอบก็ไปรอลุ้นกันนะครับ ทีนี้ข้ามไปดูเรื่องของลิเวอร์พูลบ้างนะครับที่จะยกพลบุกไปเยือน ไบรตันคืนวันอาทิตย์ที่ 29 มกราคม 4 ทุ่มนะครับ 2 ทุ่มครึ่งโทษที 2 ทุ่มครึ่งนะครับก็มาหัวค่ำนิดนึงเราไม่ต้องนอนดึกเดี๋ยวมาเจอกันช่วงพากย์เสียง ในภาพรวมนะครับเอาเรื่องของตัวผู้เล่นก่อนมีรายงานว่าทางJK เนี่ยนะครับมี plan ที่จะให้กลุ่มนักเตะตัวหลักของลิเวอร์พูลที่บาดเจ็บไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟอร์กิฟานไดดิโกโชตาโรเบโตฟิมิโนรวมถึงอาตูเมโลเนี่ยกลับมาฝึกซ้อมในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับเป็นรายงานจากเจมส์เพียสนะครับซึ่งเป็น สายข่าวหงแดงอยู่แล้วซึ่งถ้าเรามองตรงนี้เราก็จะดูว่า โชต้ากับ ใน4คนเนี่ยไม่มีรายชื่อของหลุยส์ ดิอาซด้วยนะครับเพราะนั้นโชต้าเราก็รู้อยู่แล้วว่าโอกาส คือเจ็บมาตั้งแต่ช่วงก่อนฟุตบอลโลกนะครับฟานได ก่อนหน้านั้นมีการพูดคุยว่าเอ๊ะจะทันไหมอาจจะกลับมาซ้อมได้ช่วงต้นกุมภาหรือเปล่าจะมีลุ้นเจอกับ เรอัลมาดริดในคืนวันที่21กุมภาพันธ์ไหมนะครับนั่นคือ โปรแกรม UCL รอบ 16 ทีมนัดแรกที่ลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับเรอัลมาดริดคือคืนวันที่21เข้าเช้าวันที่22มกราคม ถ้ามาดูตรงนี้ที่เจมส์เพียสรายงานเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเอ้ย ฟานไดถ้ากลับมาซ้อมในช่วงกลางเดือนก็แสดงว่าถ้าสภาพร่างกายของฟานไดดีแล้วกลับมาซ้อมได้ในช่วงกลางเดือนเนี่ย มันมองได้2มุมครับคือฟิตทันที่จะเล่นกับมาดริดหรือฟิตไม่ทันฟิตไม่พร้อมที่จะเจอกับมาดริด มันเป็นไปได้ทั้งหมดเลยก็อยู่ที่ว่าร่างกายของแต่ละคนจะเป็นยังไงนะครับ รวมถึงโรเบโตฟิมิโนกับดิโกโชตาด้วยส่วนอาโตเมโลเนี่ยผมไม่ได้คาดหวังอะไรละก็เป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็เรื่องของที่ผมรายงานไปเมื่อวานว่า มาลายยูเวนตุสต้นสังกัดเขาที่ลิเวอร์พูลไปยืมตัวมาเนี่ยกำลังถูกสอบสวนเรื่องเส้นทางทางการเงินที่อาจจะไม่ชอบมาพากลในการแจ้งงบดุลนะครับก็อาจจะทำให้เมโลโดนแบน30 วันอันนั้นรอตามกันต่อนะครับ แล้วก็เรื่องของ ข่าวคราวอื่นๆนะครับ อันนี้ผมพูดรวมไปเลยนะ มีข่าวจากทางด้านของเดวิดออนสตีนนะครับหรือเดวิดออนสไตน์ซึ่งเป็น ผู้สื่อข่าวจาก The Athletic นะครับมีการรายงานว่าไบรตันซึ่งจะเจอกับลิเวอร์พูลในคืนวันอาทิตย์นี้ใน FA คัพเนี่ยปฏิเสธการเสนอราคา 60 ล้านปอนด์ของอาร์เซนอลสำหรับการยื่นซื้อตัวมอยเซสไคเซโด ก็ ไบรตันบอกว่า ไม่ได้มีไว้ขาย <laughs> อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงลิเวอร์พูลนะอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนจอร์แดนเฮเดอร์สันนะครับก็มีการรายงานโดยเอียนดอยนะครับจากลิเวอร์พูลเอ็กโคบอกว่าเฮนโดเนี่ยในฤดูกาลหน้าอาจจะต้องรับบทบาทเหมือนกับที่มินเนอร์ก็ต้องไปดูว่าจบฤดูกาลนี้มินเนอร์จะต่อสัญญาไหมถ้ามินเนอร์ต่อ ผมไม่ได้ซีเรียสว่ามินเนอร์กับเฮนโดจะไปหรือจะอยู่นะผมมองว่าถ้าอยู่อ่ะ เขาก็จะได้ผมบ่มเพาะในเรื่องของงานโค้ช บ่มเพาะ ในเรื่องของการเป็น backup เป็นกำลังใจในการกระตุ้นพวกดาวรุ่งพวกนักเตะใหม่ที่จะย้ายมาหรือพวกตัวที่ลงเล่นเป็นตัวหลักนะครับเรียกว่าทำงานเป็นผู้ช่วยโค้ชอีกทีหนึ่งอ่ะซึ่งผมมองว่า มันดีกว่านะครับมันดีกว่า ซึ่งเอ็นดอยบอกว่าฟอร์มการเล่นของมิดฟิลด์ ของเฮนโดเนี่ยนะครับ ก็ มันตกลงไปก็ต้องยอมรับเรื่องอายุอานาม 34 35 เนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้พวกกลุ่มอย่างนักเตะดาวรุ่งอย่างสเตฟานไบเซติดกับเทเลอร์มอร์ตัน มีโอกาสที่จะสอดแทรกขึ้นมานะครับ เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ เขาเรียกอะไรล่ะ เป็นการถ่ายเลือดไปในตัว ซึ่งถ้าทั้งไบเซติชแล้วก็มอร์ตัน นะครับ ปรับตัวพัฒนาฝีเท้าได้เร็วลิเวอร์พูลก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเสียเงินเยอะก็ได้ในการซื้อตัวนักเตะนะครับ แต่ว่าเยนดอยยังบอกเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสที่จะเซ็นสัญญานักเตะ มิดฟิลด์เข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ย 2-3 ราย นะครับ แล้วก็กองกลางที่ลิเวอร์พูลต้องการเนี่ย มันไม่ได้มีให้เห็นอย่างเด่นชัดในช่วงเดือนมกราคม เว้นเสียแต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในอีก 5 วันข้างหน้าอันนี้เอียนดอยเป็นคน เขียนเอาไว้นะครับจาก ลิเวอร์พูลเอ็กโคแล้วก็นอกจากนั้น เอียนดอยยังบอกทิ้งเอาไว้ด้วยนะครับไม่ใช่ลิเวอร์พูลเอ็กโคจากสปอร์ตนะครับ เอียนดอยยังบอกเอาไว้ด้วยนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยังมีมิดฟิลด์ให้เลือกอีกเยอะนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ทราบกันดีว่าในอีกไม่กี่เดือนเนี่ย ลิเวอร์พูลจะขาดแคลน นักเตะในตำแหน่งกองกลางอย่างหนักนะครับไม่ว่าจะเป็น เกต้ากับออกเลตเชมเบอร์เลนที่เตรียมจะย้ายออกเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลจริงๆถ้าตัดเกต้ากับออกเลตเชมเบอร์เลนออกผมว่า ต่อให้ทั้งสองคนนี่ไม่ย้ายออกผมว่าลิเวอร์พูลก็ต้องเติมเพราะว่ามัน จะใช้คำว่าอะไรดีล่ะใช้คำว่า มีก็เหมือนไม่มีไหม <laughs> มีก็เหมือนไม่มีไหมนั่นแหละครับ แล้วก็เอียนดอยยังพูดถึงลิเวอร์พูลที่ต้องการเซ็นสัญญากับโคดี้กักโปในช่วงซัมเมอร์ นะครับเช่นเดียวกันกับหลุยส์ ดิอาซเมื่อเดือนมกราคมก่อนนู้นนะครับที่ดึงตัวเข้ามา เป็นส่วนหนึ่งของทีมคู่แข่งที่จับจ้องอยู่ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็คือ จะใช้คำว่าอะไรไปปาดเหรอไปปาดแมนยูได้ไหม <laughs> นะครับ <coughs> แล้วก็ ค่าตัวของกักโปที่มันดูสูงไปหน่อยเนี่ยนะครับ แล้วก็ยังมองว่า มันเป็นเพราะว่าผลงานของกักโปในฟุตบอลโลกที่กาตาร์กับทีมชาติฮอลแลนด์ นะครับก็ประมาณนั้นแล้วกันเรื่องข่าวของลิเวอร์พูลเนาะแล้วมันมีข่าวเรื่องของ FSG ที่ จะ เอางบให้นะครับ เอียนดอยบอกว่า FSG หรือกลุ่มเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเนี่ยนะครับจะมีการใช้จ่ายเงินแล้วก็ค่อนข้างน้อยกับกองกลางในช่วงซัมเมอร์ แต่การที่พวกเขาเปิดรับการขายหรือการลงทุนแสดงว่าพวกเขารู้ว่าพวกเขาต้องการเงินทุนมากขึ้นเพื่อแข่งขันกับทีมอย่างแมนซิตี้และตอนนี้คือนิวคาสเซิล ผมอ่านตรงนี้มันอาจจะแปลไม่ได้เป๊ะๆแต่ว่าผมก็สรุปในความเข้าใจของผมว่าเอียนดอยกำลังจะสื่อสารว่า คือ FSG เนี่ยเหมือนมีเงินที่จะให้กับลิเวอร์พูลจับจ่ายตลาดในตำแหน่งมิดฟิลด์เนี่ยค่อนข้างน้อย ก็เลยเป็นที่มาของการประกาศขายหุ้น ประมาณนั้นเพื่อที่จะระดมทุนหาทุนมาซื้อนักเตะที่ เก่งๆเข้ามา ถ่ายเลือด เพื่อที่ต่อสู้กับแมนซิตี้แมนยูอาร์เซนอลนิวคาสเซิลอะไรพวกนี้นะครับ ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ ประมาณนั้นแล้วกัน เพราะนั้น มาถึงตรงนี้นะครับ เรื่องของ เน็ตฟิลิปนิดนึงแล้วกันนะครับ JK ก็พูดถึงสั้นๆแล้วกันนะเขาบอกว่า มันอยู่ที่ข้อเสนอสำหรับการ ที่ว่า เน็ตฟิลิปจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปไหมมันดูที่ข้อเสนอ ถ้าข้อเสนอโอเคก็พร้อมที่จะปล่อยประมาณนั้นแล้วกันนะครับ <coughs> ส่วนอาตูเมโลเนี่ย JK บอกกำลังวิ่งอยู่ 2-3 สัปดาห์ก่อน นะครับก็คือเริ่มวิ่งได้แล้วนะ แล้วก็มีโอกาสที่กลับมาซ้อมในช่วงกลางสัปดาห์รวมกับโชต้าฟันไดแล้วก็ โรเบโตฟิมิโนอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ทีนี้ไปดูคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงหน่อย ที่ผมคาดว่าลิเวอร์พูลน่าจะจัดทัพแบบนี้ JK น่าจะจัดทัพแบบนี้ คือผมไม่แน่ใจว่า เอฟเอคัพนัดที่แล้วที่ลิเวอร์พูลเอาชนะวูฟได้ 1-0 เนี่ย ในนัด replay JK เอาคิวินคิเลเฮอร์ลง ในใจผมก็อยากให้เป็นแบบนั้นครับ อยากให้เป็นแบบนั้นก็อาริซอนก็รอในช่วงสุดสัปดาห์แล้วกันเนาะ ฟอร์มช่วงหลังนี้ก็ไม่ค่อยดี เพราะนั้นเอาเควินเคเลเฮอร์ลงเพราะก็มีข่าวว่าเจ้าตัวอาจจะขอย้ายออกหรืออะไรก็ตามในช่วงซัมเมอร์ก็ค่อยว่ากันนะเพราะนั้นผมมองว่า ตำแหน่งผู้รักษาประตูให้เป็นเควินเคเลเฮอร์นะครับ กองหลัง โกเมสกับโกนาเต้เล่นร่วมกันได้ดี มันก็มีโอกาสที่จะลงเล่นอย่างต่อเนื่อง แต่ผมว่าเจลมาติปเองก็ควรที่จะได้รับโอกาสด้วยเช่นกัน เพราะนั้นมองดูแล้ว โอกาสที่เจลมาติปจะกลับมาเล่นเซนเตอร์คู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้ก็ค่อนข้างสูงนะ เพราะนั้นคู่เซนเตอร์ผมเลือกเป็นโกนาเต้กับเชลมาติปนะครับ ทางวิงแบ็กขวานะครับ เชื่อว่าเทรนต์อาร์โนจะนั่งอีกครั้งหนึ่ง ยกเว้นว่า JK ต้องการเอาคืนไบรตันอย่าง สาสมก็อาจจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลงก็เป็นได้ เอายังไงดี เก็บมินเนอร์ไว้ก่อนดีกว่า เก็บมินเนอร์ไว้ก่อนดีกว่านะครับอ่ะเพราะนั้นแบ็คขวาเป็นเทรนต์อาร์โนแบ็คซ้ายเป็นคอตาสซิมิกาสเอาแบบนี้นะครับกองกลาง ลุ้นสเตฟานไบเซติชลงครับ แม้ว่าฟาบินโยได้พักมาอยู่ชักระยะหนึ่งแต่เชื่อว่าเด็กมันกำลังได้ใจแล้วได้รับสัญญาฉบับใหม่ด้วย เอาสเตฟานไบเซติชลงครับ ซ้าย เตียโกอาคันทาร่า ขวาจอร์แดนเฮนเดอร์สัน เหมาะ เหมาะจริงๆ ข้างหน้า 3 คนตอนนี้ใส่ไปเลยไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ซาร่าขวา ดาวิดนูนเยสตรงกลาง โคดี้กักโปทางซ้าย แต่ดูแล้วนะ ดูจาก นัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูล เสมอเชลซีอ่ะ ใช่ไหมเสมอ 0-0 อ่ะมันมีโอกาสที่ 0-0 หรือ 1-1 <laughs> มันมีโอกาสที่ กองหน้าตัวกลางจะเป็นโคดี้กักโปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทางซ้ายให้เป็นดาวิดนูนเยสเล่น คือมันมีความปราดเปรียว จะเรียกสเดลแห้วอ่ะจังหวะกระชากลากเลื้อยของเจ้าตัวเนี่ย เพราะฉะนั้นเชื่อว่าทาง กองหน้าตัวริมเส้นด้านซ้ายกับกองหน้าตัวกลางนะครับเชื่อว่าระหว่างกักโปกับดาวินนูนเยสเนี่ยน่าจะสลับกันเล่นก็คืออาจจะลงมาปุ๊บกักโปตรงกลางนูนเยสทางซ้ายแต่พอเล่นเล่นไปตามจังหวะของเกมเนี่ยมันก็อาจจะมีจังหวะที่ นูนเยสอยู่ตรงกลางบ้างหรือมีซาร่าบ้างแล้วก็กักโปบ้างคือถ้าจะเล่นแบบยืดหยุ่นได้สมัยซาร่ามาเน่ฟิมิโนมันจะ work มากก็ต้องรอลุ้นกันนะครับพรุ่งนี้คาดว่าน่าจะเป็นแบบนี้แล้วก็เชื่อเล็กๆในใจของตัวเองนะว่าลิเวอร์พูล น่าจะมีผลงานที่ดีอาจจะไม่ได้ชนะในนัดแรกจะมี replay ผมลืมดูนะต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยไม่แน่ใจว่ารอบ4เนี่ยจะยังมี replay อยู่ไหม นะครับเอฟเอคัพเนี่ยไม่แน่ใจว่ารอบ4ถ้ารอบ4ยังมี replay อยู่ก็อาจจะเป็นรอบ5เป็นต้นไปรอบ8อ่ะ รอบ8เป็นต้นไปอาจจะไม่มี replay คือแพ้ตกรอบเสมอในเวลาก็ต่อแล้วก็ต่อเวลายิงจุดโทษเลยเดี๋ยวรออีกทีนึงเนาะเดี๋ยวขอไปดูกติกาก่อนไม่รู้มันเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงหรือเปล่า นะครับอ่ะคร่าวๆพูดคุยกันวันนี้นะครับเรื่องของ รีวิวเอฟเอคัพ รอบ4นะครับดังบิ๊กแมตช์ระหว่างแมนซิตี้กับอาร์เซนอลที่จะเจอกันในช่วงคืนนี้ตี 3แล้วก็ลิเวอร์พูลที่จะยกพลบุกไปเยือนไบรตันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ 2 ทุ่มครึ่งนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาฟันธงใส่สกอร์ให้แล้วกันผมก็ค่อยๆเลือกเนาะเอาเลือกในทีมพรีเมียร์ลีกแล้วกันส่วนวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆแฟนลูกหนังทุกท่านนะครับที่ติดตามผู้ FootballLife ทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ